โคตรเผ็ดเลยโอ้ยเริ่มแสบท้องแล้วด้วยเขาบอกคนใต้อะกินเผ็ดสบาย
กินเผ็ดสบาย
เมื่อกี้ลืมกดถ่ายเฉยเลยพูดตั้งนานโทษสวัสดีครับผมพบกับรายการ BAM SKAM อีกเช่นเคย วันนี้อยู่คนเดียวต้องเล่นใหญ่หน่อยนะครับผมอย่างชายเมียงเชียงใหม่ชายเลียงเชียงรายกาไก่กับหมูกูกินขี้หมาพามนี่เล่นไปก่อนวันนี้เราจะกินมาม่าเผ็ดมาเลเซียที่แบบว่าเขาบอกเผ็ดที่สุดในโลกนี้แล้วหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะอันนี้คือกินคู่กันไปเลยนะครับผมและผมคิดว่า มันจะเผ็ดสักแค่ไหนเชียวผมก็เลยเอานี่ เอามาโป๊ะเพิ่มโป๊ะเพิ่มเราคนใต้กินแกงใต้มาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เด็กๆเขาบอกคนใต้อะกินเผ็ดสบาย มาเราลองกินเพียวๆดูก่อนละกันนะครับผม ครับผมโผย เขาบอกกินหนึ่งคำจะมีมุก ผมทำ challenge ตัวเองดีกว่ากินคำหนึ่งเล่นมุกหนึ่งมุก เอาสิแล้วเราจะดูว่าเราจะเล่นมุกได้สักแค่ไหนโอ้โหทุกคนผมอยากให้ทุกคนดูแบบ ดู ความเผ็ดอ่ะผมมันแบบมันเผ็ดมากนะนี่ดูจากสีนะโถ่มาลุย เขาบอก อย่างพระนี่มีเรื่องเล่า วันก่อนมายืนเยี่ยวหน้าบ้าน พระวันก่อนพระมายืนเยี่ยวหน้าบ้านเตะสะบัดล่วงเลย เผ็ดจริงด้วย ผมว่าผมยังไหว มันจะเผ็ดแบบ เผ็ดร้อนๆแกงใต้เผ็ดกว่านี้ โคตรเผ็ดเลยไอ้นี่ที่เหงื่อออกนะครับผม ไอ้เหงื่อออกคิดว่าแบบเอ้ยไอ้นี่มันไหวอยู่เปล่าร้อนร้อนอากาศมันร้อน ผมได้ระบาย เอาลืมเล่นมุกเลยอย่างพระนี่ผมเล่นนะ ยังวนอยู่วงเวียนพระผมก็เล่น ผมเล่นไอ้นี่พระลวกพระล่วงของแท้แน่นอนจะไปหยิบไปดูก็แหมเดี๋ยวหาว่าอวดไม่ล่วง พระล่วงไม่แท้ได้ไงกรอบยังแตกอยู่เลยล่วงเมื่อเช้าเฮ้ไอ้คนละล่วง ช่องอื่นก็อดทนได้ไงวะ เขาทนกันได้ไงอ่ะ มาม่าเนี่ยมันจะแบบ มันทำมาสำหรับคนชอบกินเผ็ดอย่างผมนะ คือ บางคนจะถามว่าเอ๊ะ คัดก่อนสะอึกไม่พักเลย ทุกคนจะถามว่าเอ้ยแล้วพริกป่นล่ะใส่ตอนไหน ผมเปลี่ยนใจไม่ใส่ได้ไหมครับ มีเรื่องเล่ากินไปเล่าไป หลานผมอะฮะ หลานผู้ชายญาติห่างๆคือ วันนั้นจะนั่งเรือไปเกาะไอเราก็ไม่มีอะไรให้นะอยากนั่งเรือไปเกาะอยากจะนั่งเรือไปเที่ยวเนี่ย ขออะไรที่มันคุ้มครองหน่อยให้แบบ ดูแบบศักดิ์สิทธิ์เราก็ให้พระไปองค์หนึ่งหลวงพ่อโอริโอ หลวงเราเล่น หลวงพ่อโอริโอมันได้ไงหลวงพ่อสวดหลวงพ่อสวดวัดระฆังนะฮะแล้วทีนี้เด็กหลานผมมันก็ห้อยไปนั่งเรือ เสร็จปุ๊บเรือคว่ำฮะ แน่นอน หลานผมคนแรกเลยรอดคนแรกตายคนแรกทำไมล่ะหนักพระอะไรองค์เท่านี้โธ่เอ้ย ผมว่านั้นเนี่ยจะเป็นคลิปแบบคลิปที่ผมพูดน้อยที่สุดเลยมั้ง โคตรเผ็ดเลยโอ้ยเริ่มแสบท้องแล้วด้วยเขาบอกคนใต้อ่ะกินเผ็ดสบาย
กินเผ็ดสบาย
คลิปหน้าไปทำคอนเทนต์ที่กินซอยจุสบายๆดีกว่าอร่อยด้วยโอ้ยนี่แบบเป็นเกิน ขอเก็บเลยแล้วกันอันนี้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวกินเผ็ดสบาย
ใกล้หมดแล้วกระป๋องแรกนะฮะกระป๋องแรกใกล้หมดแล้ว ยายคนหนึ่งข้ามถนนมา จากฝั่งตรงข้าม ยายข้ามมา เลยไม่ใช่เอาใหม่ยายคนหนึ่ง ผมมันอยู่ตรงข้ามฝั่งถนนยึกยักยึกยักเอ๊ะจะข้ามก็ไม่ข้ามจะข้ามก็ไม่ข้ามสุดท้ายก็ข้ามมาเดินมาหาผมยายถาม ไอ้นุ่ม ไอ้ฝั่งตรงข้ามนี่มันฝั่งไหนอะลูก อ๋อฝั่งนู้นครับยายยายจะไอ้โกหกเอ้าโกหกอะไรครับยายเอาไก่คนฝั่งนู้นบอกว่าอยู่ฝั่งนี้ เป็นไง หนึ่งคำหนึ่งมุก คำสุดท้ายหมดกระป๋องแล้ว หมด โอ้ยเผ็ด เขาบอกคนใต้อ่ะกินเผ็ดสบาย ไม่ถ่ายละสวัสดีครับไปเป็นคลิป